ก่อนที่ผมจะเก่งครับ ผมก็กากมาก่อนครับ ก็อันนี้ก็คือแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ก่อนที่ผมจะยกเข่าก็คือสูงได้ perfect ครับ ยกเข่าได้ถึงอกครับ ผมก็กากมาก่อนครับ เนี่ยครับ วิดพื้นก็ชักเข่าก็กระโดดเข่าก็ยกเข่าสูงครับ ใครผมบอกเลยว่าคนที่ว่าปลดล็อกท่าแบบ perfect ได้นะที่ผม train นะ มีทั้งหมด 2 คนนะครับ ผมบอกเลยผม train มาหลายคนนะครับ ถ้าพุ่งหลัง burpee ครับ แต่ว่าน้องที่ปลดล็อกครับ ที่มี performance สมรรถภาพทางกายเหมือนนักกีฬาครับ มีแค่ 2 คนนะครับ ก็น้องรุ่นแรก 1 คน แล้วก็น้องรุ่นที่ 2ครับ ที่เป็นทหาร 1 คนครับ นี่ผมก็เอามาให้ดูครับว่ากว่าที่ผมจะเก่งได้ผมก็กากมาก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกากๆกันเลยครับ เมื่อ 4 ปีที่แล้วครับ ซึ่งตอนแรกฝึกผมก็ยกเข่าขึ้นไม่รอดเหมือนกันครับ มาดูกันครับ ผมก็เคยก็ไม่เก่งมาก่อนครับ เห็นไหมครับว่าท่าก็คือพุ่งหลัง burpee ครับ ผมยังไม่สามารถยกเข่าได้สูงครับ ก็เนี่ยครับ ยกเข่าได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูท่านี้เซตเดียวแล้วผมจะให้ดูวิธีการฝึกครับ ว่าฝึกยังไงถึงจะให้ก็คือหัวเข่าก็คือถึงหน้าอกได้ครับ สังเกตไหมครับ โดดได้จ่องจ่องจ่องวันนั้นครับ คือมันผิดครับ ถามว่ามันผิดไหมคนใหม่ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคครับ เทคนิคว่าทำยังไงก็คือให้สามารถก็คือยกหัวเข่าครับ ให้มันถึงหน้าอกได้ครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะโพสก็คือเดี๋ยวค่อยโพสหน้าแล้วกันครับ ก็ให้ดูนี้ไปเลยครับ แบบเพียวๆครับ เพราะนี่คลิปประมาณ 4 ปีที่แล้วครับ ก็ระหว่างพักเซตครับ ก็ให้จิบน้ำครับ ก็คือฟอร์มมันกากครับถ้าคุณไปฝึกแบบนี้นะ ผมบอกเลย ถ้าคุณไปเห็นแบบเราไปอยู่ในสาย performance นะ เราเห็นเพื่อนเขาฝึกแต่ละคนแบบโหดๆนะ พุ่งหลังกระโดดแบบโหดๆกันนะ เราไปฝึกกระโดดจ๋อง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 ผมบอกเลยนะ เราอายคนอื่นเขาครับ เอาแล้วครับเซต2ครับ กระโดดจ๋องจ๋องจ๋อง <laughs> เนี่ยครับ กระโดดเข่ามันขึ้นนิดเดียวเองครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าแล้วกันครับ ผมจะบอกวิธีเทคนิคการแก้ครับ ตอนนี้ก็มีแอดมินหญิงเขาฝึกอยู่นะครับ ก็ขาก็ยกไม่สูงอะเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้ครับ ก็คือผมผ่านตรงนี้มาผมรู้ครับ คือจังหวะแล้วที่เรากระโดดให้เราย่อตัวลงไปครับ พอเราดีดตัวขึ้นมาปุ๊บจังหวะที่ดีดปุ๊บให้เราดันหัวเข่าขึ้นมาทันทีครับ มันก็จะถึงอกอัตโนมัติครับ มันก็ต้องฝึกครับ ตอนนี้แอดมินก็คือกำลังฝึกอยู่ก็ที่ผมเท่าที่ผมดูนะ คือแอดมินหญิงเขาอาจก็คือจัดระเบียบร่างกายก็คือยังไม่ถูกต้องนะครับ ไอ้นี่กากมากครับตอนนั้น เอาถามว่ากากๆกว่านี้ก็ฟอร์มก็ยังโอเคนะ โอเคว่าคนที่ฝึกบางคนฝึกมานานแล้วก็ยังยกเข่าสูงไม่ได้เลยครับ ยกเข่าสูงมันเท่กว่านะครับ ผมบอกเลย ผมจริงๆ ผมจะฝึกตีลังกาไปกลับหลังด้วยนะ แต่ผมยังไม่มีเวลาฝึกครับ พอวิดพื้นปุ๊บชักเข่ามาก็โดดตีลังกาม้วนหลังครับ เดี๋ยวคอมันหักครับ ต้องไปฝึกให้ได้ครับท่านี้ครับ เมื่อกระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าทักษะไม่มีคอหักตายได้ ทำไปเล่นนะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู3เซตนะครับ กระโดดจ้องจ้องจ้องเนี่ยนี่ ก็เอาเรื่องครับ ตอนนั้นนะโอ้ กระโดดฝึกขาสูงมันก็ไม่สูงสักทีเรามาวิเคราะห์ตัวเองครับ กว่าจะวิเคราะห์วินิจฉัยตัวเองได้ครับว่าเอ๊ะแล้วก็หาจุดที่เราผิดพลาดแล้วก็ไปดูหาเทคนิคครับ หาความรู้ครับ มาแก้ไขตัวเองครับ เอาก็ให้ดูกันแค่นี้นะครับ ทำไมครับนี่ครับโอ้จิบน้ำ จิบน้ำครับ จิบน้ำระหว่างเซต คือร่างกายถ้าขาดน้ำไม่พัฒนานะครับ ระหว่างพักเซตคุณจะต้องจิบน้ำทุกการฝึก ไม่ว่าจะฝึกไอ้พวก resistance training ครับ ทุกอย่างครับ สร้างโครงสร้างกล้าม cardio อะไรระหว่างพักคุณจะต้องจิบน้ำอย่าให้คอแห้งนะครับ ร่างกายขาดน้ำแล้วไม่พัฒนาแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย คุณจะไปคิดว่าคุณ ผมยกตัวอย่างนะ อย่างคนที่เขาไปวิ่ง 10 กิโลเขาวิ่งมาตั้ง 5 ปี 10 ปีเขาวิ่งรวดเดียวอ่ะเขาไม่ต้องกินน้ำก็ได้ครับ เพราะร่างกายเขาก็คือแข็งแรงระดับหนึ่งแล้วครับ แต่อย่างคนไปฝึกใหม่ๆ ร่างกายก็คือกล้ามเนื้อร่างกายระบบ cardio ยังไม่แข็งแรง คุณจะต้องพักจิบน้ำ2 กิโลครับ ถึงต่อให้ผมฝึกมานานอ่ะ ผมก็จิบน้ำตลอดเวลาครับ ผมไม่เคยที่จะแบบเอาแล้วครับ ให้ดู4เซตเลยครับ ว่าจะไอ้3เซต เอาจวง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  ขี้เกียจว่าจะไหนๆแล้วก็เอาให้มันครบไปเลย4เซตครับ 40 4เซต10ครั้งก็40ครั้งครับ พักระหว่างเซตก็ตอนแรกๆ30ถึง1นาทีก็1นาทีถึง2นาทีไม่เกินนี้ครับ เอาเรื่องนะครับ กระโดดจ้อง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  แม่เมย อ๋อเสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วครับ จ้อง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 ครับ